นี่ด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่กับเพื่อนผมเองฟรีว่าก็จริงๆก็จะถ่ายนานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้มา โอเค แล้วเสาร์นี้นะครับเสาร์หน้าอาจจะไม่มา แต่ว่าขอโทษไม่ได้ถ่ายคลิปเกมครับแบตหมด
ไหนอะบอส
นี่
นี่ไงถ่ายแล้วก็เล่นไปด้วยได้ไหมล่ะ
ใช่
เอาไปละ เอาเกมอะไรล่ะ เดี๋ยวข้าถือให้บอสได้เลย เกม
วันนี้เราจะถ่าย X Shot นะครับ
Headshot
X Shot X Shot นะฮะ X Shot
ไม่เปิดเสียงหน่อยเหรอครับคุณบอส
ไม่เปิดครับ
โอ้จะเป็นคลิปที่แบบยาวนาน
แล้วก็ไม่ดังอ่ะ โอเค
ด่านต่อไปเลย โอ้ นี่ สุดยอด
ภารกิจสำเร็จโอเค ยืนยันต่อ
<laughs>
โอเค ละตัวด่าสอง
ตอนนี้ครับนี่ทำอย่างนี้มันถึงจะเห็นหมด เห็นหมดเลย
โอเควันนี้จะมา sniper ครับวันนี้ sniper มาเลยว่า
นั่นน่ะตัวพยาบาลเพื่อนบอส ตัวพยาบาล
ไม่ใช่ เพื่อนนะไม่ใช่เพื่อน
อ้าวแล้วคนที่ถ่ายคือใครเนี่ยไม่ใช่เพื่อน
ใช่ถ่าย
RPG
ไม่เป็นไรไม่ตายไม่ตาย
ระเบิด ถึกเหรอคุณบอส
เปลี่ยนปืน
คุณถึก คุณถึกมาก
เจ๊ก
ลูกซองเขาไว้ในระยะประชิดคุณนี่บ้าไปแล้ว
ไม่ว่า
RPG
RPG ไม่ไอ้ห่วงไอ้ต้องห่วงโอ้ย
โอ้
มา
คุณบ้าไปแล้ว
ไม่ว่า
เรียบร้อย
ไข่
ตีลังกาแบบ slow motion
ก็สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วสวัสดีครับ